สวัสดีค่ะ บาย Vivi ไทยสวิต อีสานสวิตวันนี้ <laughs> วันนี้จะ ทำกับข้าว ปีกไก่ย่างกับข้าวเหนียวนะคะ เมนู พิเศษดู นานๆจะนึ่งข้าวเหนียว ทีนะคะ โดนๆข้าวเหนียว หวดกับหม้อนึ่งนี่ สามีซื้อมาให้ตั้งแต่สมัยสิบเจ็ดปีก็ยัง ดูแลรักษา หวดกับหม้อนึ่งนี่นะแม่ค่ะสิบเจ็ดปีแล้วเดี๋ยวนี่ไปใส่กระหอบไปน้ำ วันนี้จะ ย่างปีกไก่นะคะ เมนูแล้วก็จะผัดผักรวม วันนี้จะทำผัดผักรวมค่ะ เป็นตาแสบบ่พี่น้องเอ้ย โดนๆไหมคิดฮอดบ้านโดนๆก็สิ ปีบ้านเฮาปิ้งไก่ ส้มตำนะเด้อนะคะเนาะ เดี๋ยวจะ กลับจะเห็นบีบีบ่นี่ อ๋อ คิดฮอดบ้านตอนนี้ก็จะเริ่ม จะเอาไปอบสิย่างไก่เนี่ยค่ะจะย่างไก่ย่างแล้วนะคะ จะย่างไก่วันนี้เมนู อีสานบ้านเฮา ไก่ย่างส้มตำนี้ top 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 ค่ะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยบัดนี้ก็สิ ผัดผักลวกผักแต่ว่า ผัดผักรวมให้ สามี สามีชอบผักผัดรวม วันนี้ไปซื้อ วันแก่ดูสิคะ หิมะเริ่มละลาย แล้ว ข้างนอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาใหม่ วันหิมะคอมสลึกใจจ้ะ มอเกินเอาเด้อ
Hm?
มอเกินหิมะเอาเด้อ เอาเด้อ วันเดียวคอมสลึก
Was? Nee.
ยะ
Montag.
วันจันทร์ดูสิคะสวยไหม สวยไหม สวยไหม ออคิดกำลังออกสวยไหมนี่เป็น ตู้แก้วไวน์ไวน์ ก็ ชอบกิฟไวน์นี่แก้วไวน์มีทุกชนิดค่ะ ไวน์แดง แก้วโรเซไวน์ แก้วเบียร์ ตู้โชว์ ที่บ้าน Vivi มีทุกอย่างก็ความสุขบั้นปลายชีวิตสองคนตายายค่ะ มัน โดนโดนเด้ฝรั่งเด้บ่ได้ไปซื้อเองเด้สามีได้ไปซื้อมาให้ค่ะ สามีไปซื้อมาให้เด้อันข้าวเหนียวนั่นนะ ข้าวเหนียวนะคะ แกไปซื้อมาให้ ถ้าน้ำไล่แม่ พี่น้องเอ้ยถ้าน้ำไล่ค่ะ กำลังสิสตาร์ทเอาเด้อนี่ ถ้าน้ำไล่ค่ะกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะคลิปนี้ คิดฮอดบ้านค่ะกลับบ่ได้ เป็นแต่แซ่บทีเดียวค่ะ แล้วก็มีซอส กินกับซอสนี่ก็ได้แต่ก็แต่ว่าตำบักหุ่งกินกับ กินกับซอสนี่ก็ซอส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  อย่างนี้นะคะกินกับซอสก็ได้ กินกับซอส เต็มเลยค่ะ กินกับซอส หอย นะคะวัน เป็นเมนูพิเศษวันนี้ อีสานบ้านเฮาแม่คิดฮอดบ้านค่ะ ย่างไก่ซะแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะช่อง Vivi ไทยสวีทค่ะ อีสาน อีสานบ้านเฮานะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องป้องปายเอ้ยบ้านนี่ จะว่าสิตำบักหุ่งน้ำอยู่เด้ ตำบักหุ่งปอกปอกน้ำบ่ปอกปอกน้ำบ่ เป็นตาแซ่บตาแซ่บเนาะค่ะเนาะ นี่สวยๆดูสิคะ ชอบคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะต่ออีกนะคะ วันนี้ แต่ละวันก็ออกกำลัง ออกกำลังกายแล้วก็ทำกับข้าว ไม่รู้จะเอาทำคลิปไหนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะเอาไก่เข้า เตาอบจะจะเปิดก็ประมาณ ก็ย่างก็กะว่าเกือบ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบ ห้าสิบนาทีถ้าเป็นปีกไก่นะคะวันนี้อยากกินปีก ถึง จะได้แทะกระดูก <laughs> ชอบกินกระดูกไก่ แต่ฝรั่งชอบกินอกไก่ ไม่ชอบชอบ อีสานจ้ะอีสานมาก กระดูกแม่ค่ะ เนาะเป็นแต่แซ่บดีเอาไว้ก่อนแค่นี้นะคะเดี๋ยวต่อค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอา สิเอาไก่เขาอบแล้วเด้อค่ะ แป๊บหนึ่ง กดไลค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Vivi หน่อยนะคะ ช่อง กดเข้าไปดูค่ะ ช่อง Vivi ไทยสวิส ลาวสิเทศข้าวเหนียวเด้อ พี่น้องพ่อแม่พี่น้องปองป่ายเอ้ยไป นี่ตำบักหุ่งขึ้นมานี่ ปลาหมึกย่างก็มีไหมคะ มีปลาหมึกปลาแห้งไปซื้อมาเก็บไว้หมดมีแต่กินกับกินมานี่ มื้อนี้สิปั้นข้าวเหนียวไหมคะมื้อนี้สิเอามือจกข้าวเหนียวยุ้มยำยุ้มยำแม่ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวต่อให้ค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำลายเนาะ กลืนน้ำลายไหม เดี๋ยวจะ เก็บก่อนจ้ะ อัปโร หาไวน์ก่อน ไปดูสามี ที่บ้าน แกก็ซื้อมาให้หมดแล้วค่ะ อันนี้โต๊ะก็ นี่หน้าบ้าน แกซื้อมา ไว้เดี๋ยวจะชนไวน์ก่อน อันนี้โรเซ่ เป็นโร ดูนะคะคลัง คลังสินค้า คลังมีทุกอย่างค่ะ มีทุกอย่าง ดูถุงข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ไวน์แดงไวน์ขาว มีหมดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นตู้เก็บของ เก็บสัมภาระ ตู้เก็บ แต่ก็จะมี อันนี้เก็บข้างบน แต่ก็จะมีแคเลอร์อยู่ แคเลอร์ต้องลงไปข้างล่างค่ะ มาเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องมานี่ อยู่บ้านเฮา อยู่นี่ก็สิ กิบไวน์กิบไวน์กินกับกิบไวน์ กินกับไวน์แดง กินทอดบ้านเนาะค่ะเนาะ บ้านเฮา แต่ว่าอยากกิน อ้อมปูหมกฮวกมันก็บ่มีเด้ มันไปใส่อยู่ก็กินฮอดบ้านบ่มีก็ กินปลากินไก่กินไปร้านไทยก็ไปซื้อ ปลาทงปลาทูมีหมดแต่ยังไม่เห็น บ่มีหมกฮวกไหมคะหมกฮวกก็ใส่บุบ่ทันได้เห็น ถ้าเห็นก็สิเอามาเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ Vivi หน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ